พี่ผมกำลังขับรถอยู่ครับถ่ายคลิปไม่ได้ครับ
โอ้เฮ้ยขับรถไปไหนนั่นเฮ้ย
เออ
ฝนตกหรือเปล่านนท์
ขับรถไปรับผู้สาว
หุยไปรับผู้สาวด้วย
โอ้โห
โอ้โหมีไปรับผู้สาวด้วย
ไม่ตกครับแต่ว่าไม่ได้วิ่งครับโอ้โห
เปลี่ยนในนั่นเรียบร้อยแล้วบ่
เสร็จหมดแล้วซ่อมอะไรเสร็จหมดแล้วพี่
มาวิ่งเนี่ย มาวิ่งกับสางไหม
งานอะไร
นั่นแหละ งานพี่นุนั่นแหละ เที่ยวสามร้อย สามร้อยขึ้นแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ไปกลับสามสิบกิโล
เที่ยวละสามร้อยวิ่งได้วันละกี่เที่ยวหนู
เสียนุวิ่งได้กี่เที่ยว
ห้าเที่ยว
เสียนุบอกได้ห้าเสียเว้ย
ได้แปด
แปดเสียโก้ ห้า <laughs> ประมาณนี้แหละนนท์ <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้วิ่งเต็มวันนะเขาวิ่งสองวันไม่เต็มวัน แต่เขาจ่ายตังค์ทุกวันนะ
อืม
มองเครื่องบินบักนนมันก็มัดแล่นถม
ก็นั่นแหละเคยวิ่งอยู่รอบหนึ่งแล้ว
เออ
วิ่งไงตอนที่ถมถมไอ้ยังไม่เสร็จเลยกำลังแบบวิ่งบูมบูมช่วงนั้นมันมันวันละสามพันสามพัน
อืม ที่เดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ติดถนนเล็กๆฝั่งนี้นะเห็นไหมเหมือนเขาจะทำลานจอดรถเนาะ ตอน
แล้วไปวิ่งเลยบอกพี่ไปวิ่งเลยบอก
ไม่พี่ไม่ได้ไปวิ่งเมื่อวานพี่ก็ไปนั่งรถกับพี่นุทั้งวันเลย
ไม่พี่นุ่อะ
พี่นุแกจะมาวิ่งปากบ่อตอนนี้รถแมคโครกำลังทำทางอยู่ รับประกันความมันร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะทะลุประหลอดก็ได้ความมันนะ
แล้วก็จะไปวิ่งไอ้ที่เมืองวันไหนวันที่พี่นุก็จะไปวิ่งวันไหน
ไอ้นุจะไปแลนเมืองอีกวะ
บ่ฮู้บ่ฮู้
ยังไม่รู้ แกก็รู้สึกเหมือนจะท้อแล้วแหละแกไม่ได้สิบเที่ยวสักที <laughs>
ไม่ถ้าได้วันละเออวันละสิบเที่ยวก็พออยู่ได้อยู่
อยู่ได้แปดเก้าเที่ยวก็อยู่ได้แล้ว
เสี่ยเว้ยบอกแปดเก้าเที่ยวก็อยู่ได้
เจ็ดแปดเที่ยวก็อยู่ได้ไหม
อืม
น้ำมันตีไปวันละพัน พันกว่าพันสอง
ถ้ารถเราขับเองก็อยู่ได้อยู่
อยู่ได้
วิ่งสบายๆวิ่งเล่นๆไป
วันละพันคุ้ม
วันละพันกว่าอยู่
เหลือวันละพันกว่าสองพันอยู่
ยางยางแล่นเขาได้เปลี่ยนบ่ดีเหรอ
รถแมคโครตักคันเดียวบ่ตัวทำไมมันไม่ทันอะไรเงี้ย
รถแมคโครสามคันรถดำสามสิบคัน
ทำไมไม่ทัน
ยังกับสนามแข่งเลยเมื่อวานนี่นนท์
ตอนผมวิ่งเป็นร้อยคันหนู
<laughs> ร้อยคันเลยบอกป้าด
เอาก็แมคโครสิบกว่าตัวเนาะพี่
แมคโครสิบกว่าตัวอันนี้แมคโคร
เที่ยวละสองร้อยสี่สิบสองร้อยหกสิบมั้ง
อันนี้สามร้อยขึ้นแต่ไม่รู้เท่าไหร่ก็คือไม่ขาดสามร้อยแน่นอน
สองร้อยหกสิบไปกลับสามสิบกิโลเกือบเกือบเท่ากันนี่แหละแต่วันหนึ่งมันได้สิบห้าเที่ยว
อืม
น้ำมัน
เมื่อ
เขาเขาไม่ได้ถ่ายเด้
ปกติถ้าถ้าเราได้วิ่งวันนี้ว่าจะไปนู่นแหละ เมื่อวานทักหาเสี่ยบอยว่าเสี่ยบอยให้ผมรับเจไปด้วยไหมเสี่ยบอยบอกแล้วแต่จะทำก็ว่า ว่าจะรับว่าจะรับเจ๊ไปแซวเสียบอยซะหน่อย
ดีว่ะ ว่าขี่ออก
แล้วพรุ่งนี้ได้วิ่งหรือเปล่า
ว่าขี่ออกก็ยัง
คาดการไว้
น่าจะไม่ได้วิ่ง
ไม่รู้จะไป
ฝนมันตกพี่ถ้าเมื่อคืน
ใช่ไม่มีที่ไปถ่ายเลยมีแต่ที่นี่แหละ ที่เสียนุนี่แหละ ที่พอได้ประทังชีวิตอยู่
เฮ้ยยกหางขึ้นแล้วเว้ย เหี้ยจะตัดอะไรกำลังยกหาง
นอนมันเป็นถังกันแล้วเกิด
เห็นพี่นุ แกเล่าให้ฟังว่านนท์โทรหาว่าอยากมาวิ่งงานด้วยก็เลยโทรหา
ไม่ถ้าวิ่งวิ่งที่เมืองผมไปวิ่งอยู่
ก็ไม่แน่ใจนะเสียเว้ยเขาอยากจะไปวิ่งอยู่ตอนนี้
นั่นแหละ
แต่ว่ามันเที่ยงแล้วเขา
อยากไปวิ่งที่เมืองไง
<laughs> มันเที่ยงแล้วเขาว่าจะไปพรุ่งนี้แล้วมั้ง
ไปที่ไหนพรุ่งนี้
ไม่แน่ใจ ก็มีสองที่แล้ว
ปากบออะ
ที่สองที่
มีปากบ่อกับที่สุรินทร์นั่นแหละ
ในเมือง
อืม
เอาแล้วเท่ารู้เท่าเก๋อะไรรู้จักกัน ไปวิ่ง
เขาแก้ยังก่อยหนู
โน่เดี๋ยว
ไม่รู้ ทีมหกล้อรู้จักกันทีมหกล้อเรียกกันไป
อ๋อ หกล้อเรียกไปรุมไมโคร
ใช่ไม่รู้หรอกว่าเท่าแก่ เป็นใครมาจากไหน
แล้วน้ำมันเราก็เติมเองงี้นะ
เขาก็จ่ายตังค์ทุกวันจ่ายตังค์ตอนเช้าเลย
ไปวันแรกก็เติมเองก่อน
จากแล้วเขาเกิดว่าเป็นว่าที่เปิดนาไอแลนด์นี่แหละ
ไม่ พวกนี้เขาไปวันแรกเขาก็จ่ายตังค์เลยดิยังไม่ได้วิ่งดินสักเที่ยวเลยเขาจ่ายตังค์แล้ว
บอก
นั่นเห็นบ่
อืม
เอาเขาจ่ายเท่าไหร่
วันแรกเขาให้สองพันมาเติมน้ำมันก่อนเลยยังไม่ได้ไปร่วมงานเลยยังไม่
ไปไป ไปไปเขาก็ไปตัวหน่อยกูไม่ได้กูจะกลับบ้านมัน
ไม่รู้เลยว่าจะวิ่งหรือเปล่าให้ตังค์ก่อนเลยสองพัน
กูมาแล่นเติมน้ำมันนั่นคือเดียว
บอก โอ้ น่าไปวิ่ง
แล่นไปฮอดปานนี้ก็ซ้ำไปแล่นยาง
เราก็เติมน้ำมันแค่
เอาขึ้นเลยได้อ
เล่นซื่อ
แปดเก้าร้อยก็วิ่งได้แล้ว
น้ำมันเนี่ย
ใช่
เสียดายยาง
ก็ประมาณนั้นแหละแต่ว่าเอ๊ะพี่ว่าอย่างเราอย่างเรา
แต่ว่ามัน
ไม่เป็นกระคุ้มอยู่
พี่ว่าอย่างเราน่ะ
บอกเกี่ยวเงินนะน้ำมันไปแล้ว
พันเดียวไม่อยู่หรอมั้ง
ไปเรียนใบมั้งวะไปแท็กซี่เดียวเอาวะ
เดี๋ยวเจอเสียนุประลองความเร็วอีกก็เอาซดอีกน้ำมงน้ำมัน
โอ้ยกลัวพี่
เมื่อวานนี้แข่งกันกระจุยกระจาย
หมดคาตีเลยผมอะ
เสียนุนี่กดจนคันเร่งมิดไม่เลย
<laughs> ขับอะไรขนาดนั้นนะพี่
ไม่รู้แล้วรถเก๋งรถกระบะนี่ต้องคิดซ้ายเลย
ไม่เอาครับ ตอนผมวิ่งก็แข่งกันอย่างนั้นแหละแต่ตอนผมวิ่งน้ำมันมันพันห้า
สมัยตะกี้น้ำมันมันลิตรจักบาท
ตอนนี้มันสามสิบ เออเท่าไหร่ก็ยี่สิบเก้าบาทเท่าไหร่ก็มันเป็นสามสิบเลยนี่
ยี่สิบเก้าแปดสิบ
ยี่สิบเก้าแปดสิบ
เออ
ก็เกือบสามสิบนั่นแหละ
พันหนึ่งเลยได้ยักลิตรสามสิบสามลิตร
อืม
อืมสามสิบสามพันหนึ่งได้สามสิบสามดิ
หนึ่ง
พันห้าไม่น่าจะอยู่หรอกถ้าแข่งกันอย่างนี้
บ่อยู่หรอกแต่ขนาด
ก็ไปเรื่อยๆเจ็ดสิบแปดสิบ
ใช่ เจ็ดสิบแปดสิบก็ไม่อยู่หรอกมันวิ่งมัน
ตรงแรงมาถมให้พี่แล้ว
เขาแซงปุ๊บปุ๊บสามสี่คันแซงเราไปเราก็เฮ้ยอดใจได้บ่
ยังเพิ่นจะมาถม
เหยียบอย่างเดียวแล้ว
ให้ให้นี่นะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวไปเปลี่ยนรอบก่อน
โอแม่นแล้วดิผมคอกง่วนอยู่แล้วดิ
โอเคนึกว่าได้วิ่งงานว่าจะ ไปนู่น
มันก็บ่ได้แล้วดินมันลงน้ำหมดแล้วซ้ำสมสั่งแล้ว
ว่าจะไปนอนอยู่นู่น ถ้าได้วิ่งก็
ดินมันบ่ได้ดีแล้วดินมันโยบแล้วมันสิขึ้นทางอ่ะ
อ่าแจ้งมาด้วยเด้อ สะกิดด้วยสะกิดด้วย
มันเสียหายแล้ว
ครับ
โอเคโอเค
นี่ก็บ่ได้หยังแล้ว